บังคับคนก็ไม่ได้ แต่อาชีพเกษตรเราบังคับตัวเราเองได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับว่าอาชีพนี้น่าสนใจ และปัจจุบันนี้เนื่องจากโรคเจริญขึ้น โรคภัยไข้เจ็บก็มากขึ้น ก็มีการค้นคว้าว่าคนที่ป่วยมากเกิดจากอะไร เกิดจากการกินอาหาร อาหารบ้านทั่วโลกนะครับเขาใช้ปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค ซึ่งเป็นธาตุที่ร่างกายเราซึ่งเป็นอินทรีย์นะครับ รับไม่ได้ สิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเรา ร่างกายเราต่อต้านทันทีเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเรากินอินทรีย์เข้าไป กินเคมีเข้าไปนะครับ ร่างกายเราก็ต้องต่อต้าน นั่นก็เกิดความเจ็บป่วยมากมาย ปัจจุบันนี้ เรามีนวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งเกิดจากการคิดค้นคิดนะครับ ของดร.จรุเกียรติ วัฒนมนตรีศิลป์เป็นคนไทยนี่เอง เราเองนะครับได้เคยไปบรรยายในหลายประเทศ ผมไปด้วยนะครับ ไปที่อเมริกาก็หลายรัฐ ไปที่อินโดนีเซีย ไปที่ประเทศจีนนะครับ ไปพม่า ไปเขมร ไปลาว ไปเจอด็อกเตอร์ทางด้านไบโอเทคมากมายนะครับ เขายอมรับว่าการผลิตจุลินทรีย์นั้นเป็นประโยชน์ในการปลูกทำการเกษตร แต่ทุกประเทศนะครับ เขาทำไม่ได้ เขาทำได้เพียงเรียก monoculture คือตัวเดียว อย่างง่ายเรากินอะไรอะ ยาคูลก็มีนะ จะมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่ตัวเดียว คือเลคโตบาซิลลัส ไม่สามารถทำเชื้อผสมได้ หรือในเบียร์ก็มีเชื้อตัวเดียวนะครับ ของเบียร์คาร์ลสเบิร์กเนี่ย ก็ส่งเชื้อมาเมืองไทยตัวเดียว เขาไม่สามารถทำเป็นเชื้อผสมได้ เป็น mixed culture นะครับ ทำไม่ได้ ทุกประเทศยอมรับว่าเราประเทศไทยสามารถผลิตตัวจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะครับ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ ประกอบด้วยแบคทีเรีย ทุกคนบอกว่าแบคทีเรียเป็นเชื้อโรค จริงไม่ใช่นะครับ มันมีทั้งตัวดีและตัวไม่ดี อีกตัวหนึ่งคือยีสต์ที่ทำขนมปังเราฟูนะครับ ขนมถ้วยขนมอะไรที่ฟูได้ก็ใช้ยีสต์ทั้งนั้น เป็นอันเชื้อรานะครับ เชื้อราก็ทำให้เกิดโรคต่างๆได้ แต่รามีทั้งดีและไม่ดีเหมือนกันนะครับ ดร.จรุเกียรติเอาเชื้อสามตัวนี้มามาทำผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม โดยท่านคิดว่าต้นไม้ในป่าที่โตได้เพราะไม่เคยใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค เลย ท่านรู้ว่าต้นไม้ในป่านี่กินอาหารที่ไหน ก็กินทางราก ก็เอาดินที่รากต้นไม้ในป่าที่สมบูรณ์นะครับ มาวิเคราะห์ว่าดินตรงนั้นมีอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีตัวจุลินทรีย์นะครับ มีทั้งแบคทีเรียยีสต์เชื้อรานี่มากมายหลายสายพันธุ์ผสมกันอยู่ในนั้น ท่านก็ออกคัดเลือกตัวที่มีประโยชน์ ก็เก็บไว้ในธนาคารเชื้อนะครับ แช่แข็งไว้พูดง่ายๆนะครับ
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงให้มันเห็นสไลด์ตรง
แล้วก็เมื่อได้เชื้อหลายตัวแล้วเนี่ย
เออ
ก็นำเชื้อทั้งแบคทีเรียทั้งยีสต์ทั้งเชื้อราเนี่ยมาผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม
เออ
โดยใช้ถังหมักเรียก fermenter นะครับ เพื่อเพิ่มจำนวน ในป่าดินหนึ่งกรัมนะครับมีจุลินทรีย์ประมาณหนึ่งล้านตัว ต่อดินหนึ่งกรัมนิดๆนะกรัมกรัมเนี่ยคือหนึ่งกิโลก็พันพันกรัมนะครับหนึ่งกรัมเนี่ยมีจุลินทรีย์ในป่าหนึ่งล้าน หนึ่งล้านตัวนะครับ จุลินทรีย์ในป่าหนึ่งล้านตัวทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าถ้า มาผลิตในเชิงอุตสาหกรรมให้มากกว่าในป่า
อืม
มันจะได้มีประโยชน์ต่อ ต่อ การปลูกพืชผักนะฮะหรือไม้ผลต่างๆเนี่ยท่านก็เลย วิเคราะห์ว่าจะทำอย่างไรให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในป่าเนี่ยสามารถผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมได้ ท่านก็ทดลองมาหลายปีนะครับจนท่านประสบความสำเร็จได้มาสร้างโรงงานเมื่อปี สองพัน ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ด
อืม
สร้างโรงงานแรกที่นครปฐม ก็สามารถเพิ่มตัวจุลินทรีย์ที่มาจากหลายสายพันธุ์นะครับ สูงถึงหนึ่งล้านล้านตัว เห็นว่าปริมาณมันต่างกันนะครับ จากในป่าล้านเดียวต้นไม้เจริญเติบโตได้แข็งแรงสมบูรณ์แต่เราผลิตใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งล้านล้านเพิ่มอีกล้านเท่านะครับ แล้วใส่กลับไปไปในดินใหม่ ต้นไม้พืชไม้ผลต่างๆเนี่ยเมื่อได้ปริมาณอาหารที่มากขึ้นกว่าเดิม มันก็โตเร็วสมบูรณ์แข็งแรง คำว่าจุลินทรีย์เราเรียกว่า single cell protein นะครับโปรตีนเซลล์เดียว จากการวิเคราะห์ของนักวิทยาศาสตร์ว่าจุลินทรีย์นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีโปรตีนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกลือแร่วิตามินประมาณ สามสิบ นะครับ แล้วก็ที่เหลืออย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีโปรตีนสูง เพราะฉะนั้นเมื่อ ต้นไม้พืชผักได้กินโปรตีนที่สูงก็เจริญเติบโตเร็ว เช่นเดียวกัน ต้นไม้ถ้ากินแค่ เอ็น พี เค ธาตุหลักธาตุรองแทบไม่มี มันก็ขาดขาดธาตุอาหารไปตั้งเยอะ ต้นไม้ก็ไม่แข็งแรงไม่เติบโตรวดเร็วนะครับ อย่างคนเราเหมือนกันนะครับ กินอาหารครบทุกอย่าง ลองขาด บี สิบสอง สิครับ ตัวเดียวเนี่ย บี สิบสอง ก็เป็นโรคเหน็บชาใช่ไหมครับ ตัวเดียวนั่นเองก็ขาดไอโอดีน ก็เป็นโรคคอหอยพอก ขาดวิตามินซี โรคเลือดออกตามไรฟัน ทั้งนั้นกินอาหารครบทุกอย่างนะครับ แต่ณวันนี้พืชผักต้นไม้ในบ้านเรา กินอาหารได้ไม่ครบ ได้แค่ธาตุ เอ็น พี เค สามตัวหลัก ธาตุรองไม่ได้กิน เยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้เลยไม่เจริญเติบโตแข็งแรง ผมเองได้มีประสบการณ์ในการทดลองด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ และก็ได้เห็นผลงานที่เราไปใช้ในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดย มหาวิทยาลัยอยู่ทั้งหมดเก้ามหาวิทยาลัยนะครับทำการวิจัยให้เรา ปรากฏว่าไปทดลองกับพืชทุกชนิดนะครับ ได้ผล ดีมากนะครับ ผมไปทดลองครั้งแรกที่อินโดนีเซียคือนาข้าว โดยกระทรวงเกษตรของอินโดนีเซียนะครับ ปรากฏว่า ผมไปถึงก็ปลูกข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ต้นประมาณนักเดือนกว่าๆนะครับ บอกโอเคใส่สักสองครั้งบางทีสามครั้งก็พอแล้ว ปรากฏว่าตอนเกี่ยวข้าวนะครับก็เชิญผมกับดรเนี่ยจิโรเกียรติไปด้วย ไปดูว่าข้าวก็เป็นอย่างไรวันเกี่ยวนะครับ ปรากฏว่าข้าวก็เพิ่มจากห้าสิบสี่ถังต่อไร่นะครับเป็นเจ็ดสิบสี่ถังต่อไร่ บ้านเราในเฉลี่ยเจ็ดสิบนะครับเขาได้ห้าสิบสี่นั่นเองจากห้าสิบสี่เป็นเจ็ดสิบสี่นะครับก็เพิ่มมายี่สิบถังต่อไร่เขาก็พอใจนะครับ แล้วก็ณวันนี้ประมาณสองปีผ่านมาแล้วนะครับเขาใช้ไปหลายหลายเมืองแล้ว ผมเชื่อว่าณวันนี้ข้าวอินโดนีเซียน่าจะเพิ่มได้ร้อยยี่สิบถังต่อไร่นะครับ บ้านเราที่ทดลองนาข้าวนะครับที่สุพรรณบุรีเนี่ยเราได้ร้อยสี่สิบถังต่อไร่จากชาวบ้านเคยได้ประมาณเจ็ดสิบถังนะครับก็เพิ่มอีกเท่าตัวนะครับนี่คือคือผลงานที่เราเราทำมา ผมไปทดลองกับ มันสำปะหลังที่ประเทศเขมร ปรากฏว่าน้ำหนักเพิ่มจากเดิมนะครับชาวบ้านทำได้ประมาณสิบ ประมาณสิบเก้าตันนะครับ มันสำปะหลังที่เขมรเพิ่มเป็นสามสิบตัน และแป้งก็เพิ่มเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือเราผ่านมาหลายประเทศนะครับในใน ที่เห็นชัดเจนนะครับเราไปทดลองเรื่องสวนสวนส้มที่ฟลอริดา ฟลอริดาก็มีปัญหาเรื่องโรคส้ม บ้านเราเรียกโรคแคนเกอร์ แต่ที่ฟลอริดาเรียกโรค เอช แอล บี หวงหลงบิงนะครับทำให้ต้นส้มเนี่ยก็ตาย ส้มก็ร่วงไม่ไม่ไม่โตนะครับ เขาแก้ปัญหาไม่ได้รัฐบาลอเมริกันทุ่มเงินหลายแสนล้านนะครับต่อปีนะครับเพื่อแก้โรคนี้แก้มาสิบปีแล้วนะครับไม่สำเร็จ เขาเชิญดรจิโรเกียรติ ไปแนะนำวิธีใช้ปรากฏว่า เขาเชื่อมั่นว่าวิธีของเราเนี่ยสามารถผลิตจุลินทรีย์ที่มีปริมาณมากได้แต่เขาทำไม่ได้นะครับเขามีโรงงานผลิตจุลินทรีย์เหมือนกันแต่เขาทำไม่ได้ เขาบอกให้เราทดลองให้เขาเห็น เราทดลองที่อำเภอฝางจังหวัดจังหวัดเชียงราย หนึ่งแปลงนะครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่กว่า
แล้วก็
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่ไหมอำเภอฝางเชียงใหม่ หนึ่งแปลงนะครับแล้วก็ ผ่านไปสี่เดือนเขาดูทางดาวเทียมนะครับว่าต้นส้มมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ครบสี่เดือนแล้วเขาแวะเขาแวะมาดูที่เมืองไทยเลยไปดูที่ฝางนะครับว่าส้มเราสามารถแก้โรคแคนเกอร์ได้ ส้มผลผลไม้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับและไม่มีโรคต่างๆเขาเชื่อมั่นณวันนี้เขาเลยให้เราไปตั้งโรงงานที่ ฟลอริดากำลังเตรียมการอยู่นะครับที่ฟลอริดา ส่วนประเทศจีนนะครับเราไปอธิบายให้กับ ข้าราชการประเทศจีนเรื่อง นาโนจุลินทรีย์ซึ่งเขาเขาเขารู้อยู่แล้วนะครับแต่เขาก็ทำไม่ได้ณวันนี้เราก็สามารถไปสร้างโรงงานที่ประเทศจีนได้นะที่เมืองเหมอหนานนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีเด็กคนหนึ่งมาเจรจากับเราที่เมือง ไม่ไม่แน่ใจทางใต้ของจีนนะ บอกมีนักนักลงทุนชาวจีนสนใจเรื่องนี้อยู่ จะให้เราไปเจรจาที่เมืองจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่เรา ผลิตเรียกว่านาโนจุลินทรีย์ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ด นะครับก็ทดลองใช้โดยมากเมื่อก่อนเรา ขายราชการนะครับโดยการประมูล ราชการไปใช้เยอะ โดยเฉพาะที่จังหวัด สิงห์บุรีนะครับผู้ว่าเองก็ซื้อไปไปแจกชาวบ้านนะครับเพื่อใช้ตัวนี้ แต่เนื่องจาก นาโนจุลินทรีย์เป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไม่มีตำราที่จะอ้างอิงนะครับก็เลย หลายคนบอกมีผลงานไหมมี reference ไหมเราบอกเราไม่มีนะครับเราเป็นคนคิดคนแรก จึงไม่มีตัวนี้ทุกคนก็ไม่เชื่อนะครับ ความเชื่อเนี่ยมัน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  มันแก้ยากครับเพราะว่าชาวบ้านถูกหลอกมาเยอะ ทุกอย่างดีหมดนะครับแต่ไปใช้จริงแล้วสุดท้ายก็ไม่ดีนะครับ ข้อแตกต่างของนาไบโอนาโนทูที่คุณต้อมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนี้นะครับมันต่างกันที่ หัวเชื้อตัวจุลินทรีย์เนี่ยซึ่งเป็นเป็นแบคทีเรียเป็นยีสต์และเชื้อราเนี่ยปริมาณความเข้มข้นสูงกว่าที่ขายในตลาด นี่อันหนึ่งนะครับคือหลายสายพันธุ์และก็ความเข้มข้นสูงกว่าในตลาด ปริมาณอาหารที่จะให้พืชได้เนี่ยมันมีมากกว่า จุลินทรีย์ที่ขายในตลาด ข้อแตกต่างอีกประเภทหนึ่งคือจุลินทรีย์ที่ขายในตลาดนั้นส่วนมากจะบรรจุขวดถ้าเป็นน้ำนะครับบรรจุขวดเดียว แล้วก็ปิดฝาเลย จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับมันต้องหายใจกินอาหารและคายของเสียออกมา เมื่อเราปิดฝาขวดเนี่ยไม่มีอากาศหายใจมันก็ตายหมด ซื้อไปหนึ่งขวดก็ได้แค่ซากจุลินทรีย์นั่นเองเพราะกว่าจะขายได้เวลาผ่านมาหลายหลายวันหลายเดือนนะครับอากาศที่ในขวดไม่พอแล้วมันก็ตายหมดซากไปเมื่อซื้อไปร้อยตัวได้แค่ร้อยตัว แต่ของเรานั้นเราเราบรรจุขวดเป็นน้ำแยกอาหารและหัวเชื้อออกจากกัน เมื่อจะใช้จะต้องเอา อาอาหารผสมน้ำก่อน แล้วต้องเติมหัวเชื้อลงไปเพื่อให้มันเพิ่มจำนวน ทีนี้หลายคนบอกว่า ทำไมไม่บรรจุขวดเดียว เนื่องจากอาหาร เป็นเราบอกเป็นเป็นโมลาร์นะแต่มันเข้มข้นสูงเพราะฉะนั้นถ้าเอาหัวเชื้อใส่ไปในอาหารด้วยขวดเดียวกันเนี่ยมันจะเกิด osmotic pressure มันจะดึงน้ำจากตัวจุลินทรีย์ออกมา จุลินทรีย์จะตายหมดพอซื้อได้แต่ซากเหมือนกันเราต้องแยกเป็นสองขวด ทีนี้ในตลาดเห็นว่าซื้อมาขวดเดียวก็ ไม่มีไม่มีรูอากาศเข้าออกได้ใช่ไหมของเรานั้นเป็นสองขวดนะครับเป็นนาไบโอนาโนทูจะมีสองขวด ที่ฝาฝาขวดจะมีเจาะรู หรืออากาศผ่านเข้าออกได้นะครับเพราะนั้นเมื่ออากาศผ่านเข้าออกได้
ปวดมาตั้ง
จุลินทรีย์มันก็ไม่ตายนะครับอยู่ในขวดมันหายใจกินอาหารได้ เวลาใช้ก็มาผสมน้ำแล้วก็มาเพิ่มจำนวนได้แทนที่ซื้อกันหนึ่งร้อยมันได้เป็นล้านล้านพอเราเพิ่มจำนวนเนี่ยเพราะนั้นตรงนี้สามารถเป็นอาหารพืชได้ดีกว่าการใช้ปุ๋ย อินทรีย์เม็ดอินทรีย์น้ำหรือปุ๋ยหมักทั่วๆไปเพราะปริมาณความเข้มข้นของตัวจุลินทรีย์น้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นจึง ใช้ไม่ได้ผลชาวบ้านเลยไม่นิยมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหรือปุ๋ยหมักพวกนี้เป็นต้นแต่ของเรามันต่างกันนะครับ นะไบโอนาโนทูเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่ง ไปบอกชาวบ้านที่เขาก็ไม่เชื่อเพราะความเชื่อเดิมเขาเชื่อมั่นว่า ต้องใช้ปุ๋ย เอ็น พี เค ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วมันโตช้าแล้วไม่ได้ผลบางทีค่าใช้จ่ายก็แพงกว่าแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมเชื่อมั่นว่าว่าคุณต้อมเนี่ยสามารถทำการตลาด ให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับได้รับใบรับรองเป็น ออร์แกนิกหรืออินทรีย์จากไอฟอมประเทศไทยนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นว่า ไม่ได้เป็นเคมีนะครับเพราะว่าเขาพอจะให้ใบอนุญาตผมเนี่ยเขาต้องมาตรวจโรงงาน ว่าคุณใช้เคมีผสมไปหรือเปล่า เมื่อไม่ใช้แล้วเขาถึงให้ใบอนุญาตได้ใช้เวลาปีกว่านะครับกว่าได้ใบอนุญาตจากไอฟอมเนี่ย ว่ารับรองผลิตภัณฑ์เราเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกประการหนึ่งเมื่อเราจะไปส่งไปต่างประเทศเขาต้องตรวจสอบด้วยว่า จุลินทรีย์มีสายพันธุ์อะไรบ้าง แต่ละสายพันธุ์เป็นเชื้อโรคไหม เป็นอันตรายต่อสุขภาพไหมเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมไหมเพราะฉะนั้นกว่าจะผ่านอย่างอเมริกาใช้เวลาสองปีนะครับ กว่าจะตรวจสอบโต้ไปโต้กันมา แล้วก็ณวันนี้ผมสามารถนำข้าวประเทศอเมริกาได้สี่รัฐด้วยกันเพราะแต่รัฐกฎหมายไม่เหมือนกันในอเมริกา รัฐแรกผมเข้าได้ที่มินนิโซตาไปใช้กับข้าวโพดนะครับที่รัฐมินนิโซตาเพราะที่นั่นก็เลี้ยงสัตว์เยอะ รัฐที่สองคือรัฐโคโลราโด อันนั้นไปใช้กับหญ้าหญ้าอัลฟัลฟานะครับเลี้ยงสัตว์ คือหญ้าก็โตเร็วนะครับแล้วก็อีกรัฐนาเบรสกาอันนี้ก็จะใช้ในการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็สุดท้ายอยู่ที่รัฐฟลอริดาไปแก้ปัญหาโรคส้มให้กับฟลอริดา เนื่องจากการนำข้าวแต่ละประเทศมันยุ่งยากค่าขนส่งก็สูงก็เลยให้ทางเราไปตั้งโรงงานที่ฟลอริดาเลย เพื่อไม่ต้องเพื่อลดต้นทุนในการขนส่งนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องคร่าวๆที่ผมจะเรียนให้ทราบเรื่องนาโนเทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ และทางบริษัทคุณต้อมเองนะครับได้ นำผลิตภัณฑ์เรามาเผยแพร่ในตลาดเพื่อให้ เกษตรกรได้รู้จักและก็ ใช้ให้เป็นประโยชน์ ต่อการทำเกษตรและก็เพื่อเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ เมื่อเราคำนวณแล้วเนี่ยสามารถลดต้นทุนจากปุ๋ยเคมีได้ประมาณครึ่งหนึ่ง อย่างง่ายๆยกตัวอย่างให้นาข้าวเนี่ย ชาวบ้านใช้ปุ๋ยเคมีตกค่าใช้จ่ายประมาณพันสี่พันห้านะครับต่อไร่นะครับพันสี่พันห้าของเราถ้าเฉลี่ยไม่เกินพันนะครับ ไม่เกินพันบาทต่อไร่ มันถูกกว่าและใช้ตัวนี้แล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องใช้ฮอร์โมน เพลี้ยเพลิหนีหมดนะครับ ทีนี้ ที่ ศัตรูพืชหรือแมลงต่างๆมันหนีเนี่ยดร.ยูเกียรติผมไม่ได้เขียนในตำราท่านไม่ได้บอกเลยว่าหนีเพราะอะไร ท่านบอกว่าเมื่อใช้นาโนจุลินทรีย์แล้วเนี่ยพืชต้นไม้ผักมันแข็งแรง โรคก็ไม่มารบกวนนะครับเพราะมันเหนียวกินยากกินพวกที่ใช้เคมีดีกว่ามันนิ่มนะครับแต่ดร.ยุทธะเจ้าพ่อ อี เอ็ม นะครับท่านเขียนว่าในตำราท่านนะครับมีท่านเขียนไปสองเล่มนะครับท่านบอกว่าจุลินทรีย์มีข้อดีอยู่สองประการ ประการที่หนึ่งมันสามารถสร้าง เรียกว่าสาร antioxidation ท่านคงรู้จักสาร antioxidation ซึ่งแมลงที่เป็นศัตรูพืชมันจะหนี เหมือนเราฉีดยาฆ่าไล่ยุงกันครับยุงจะไม่มาที่เรา จุลินทรีย์มันสร้างสารตัวนี้ขึ้นมาแมลงศัตรูพืชมันจะหนีหมด อย่างง่ายๆเราปลูกข้าวอะไรมันเพลี้ยก็ลงแต่ถ้าแปลงที่ใช้ ไบโอ นาโนทูเนี่ยไม่จะไม่มีแมลงไม่มีเพลี้ยมายุ่งเลยนะครับที่เห็นชัดเจนนะครับ
โทษนะฮะสารอะไรนะฮะเป็นสารอะไรที่ที่หลั่งสารอะไรที่
คือตัวจุลินทรีย์นะตัว ตัวเนี้ย มันสามารถสร้างสาร antioxidation
อ๋อ antioxidant
ครับซึ่งแมลงศัตรูพืชมันจะบินหนีไม่เข้ามาใกล้นะครับ
อ๋อครับผม
อันนี้เป็นข้อดีที่เห็นชัดเจนนะครับอย่างที่บ้านผมเนี่ยไม่มีแมลงเลย
อืม
แต่ข้อเสียนะครับเมื่อแมลงไม่มีไม่มีอะไรมาผสมเกสร
<laughs>
แต่ผึ้งยังเข้ามานะครับผึ้งมันมันมันไม่เป็นไร
เป็นหมันไปเลย
ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นข้อดีว่าเมื่อเราใช้นาโน